อาญาได้มากรรกายของขยันอันตรายสบายลงเร็วทันบารมีปกป้องคุ้องกันสู้ศัตรูผูมานค้ำยันเกรงกลัวอาญาสัวบริบูรณ์เก็มกายสิ้นเสียดจันไรมา I'm um...